หรือว่าอย่าบอกนะว่ามึงเอาเคเลอร์เรเซนโซลูมา เฮ้ยซีด กูไม่ไหวละกูไม่ไหวละไอ้แบงค์ฟรีดอม ไอ้แบงค์ฟรีดอม
ไอ้เหี้ย โอ้เปิดซี
กูไม่ไหวละกูว่าเปิดไมค์คุยเลยเหี้ย แผ่นดินแทบลุกเป็นไฟสิครับ เมื่อเกมกันดั้มที่มีทีมหลักอยู่ในจักรวาล UC ได้มีการเปิดตัวหุ่นสีดาวนอกจักรวาลเข้ามาในเกมฝั่งประเทศ PC เป็นตัวแรกอย่าง Freedom Gundam จาก Gundam Seed แน่นอนว่าจะต้องมีเสียงที่แตกต่างกันออกไป แต่ใจเย็นกันก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เพียงแค่การทำมาเพื่อดึงยอดคนเล่นอย่างเดียว ผมอาจจะเคยเล่าที่มาที่ไปเกี่ยวกับ Freedom ว่าทำไมมันอยู่ในเกมแบบนี้ในคลิปเกมของมันเองแล้ว ตัวนี้ผมก็จะมาขยายเพิ่มอีกนิดหน่อยละกัน ถ้าหากใครจำช่วงที่ทีมงานเปิดแบบสอบถามทางบ้าน ทั้งฝั่งคอนโซลและ PC ได้แล้วก็ มันก็จะมีอยู่หัวข้อคำถามหนึ่งที่ได้ถามว่าหากเป็นไปได้อยากจะให้หุ่นนอกจักรวาลตัวไหนเข้ามาอยู่ในเกมนี้ คำตอบก็มีตั้งแต่ God Wing Double O Barbatos และก็ จนไปถึงสามารถเขียนหุ่นที่อยู่นอกเหนือจากใน list คำถามได้เลย จุดนั้นจึงทำให้ผมเตรียมใจเอาไว้แล้วว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่งเกมมันต้องเอาหุ่นนอกจักรวาลเข้าเกมมาแน่ๆ แต่นี่ก็ถือว่าเข้ามาไวกว่าที่คิด นึกว่าจะเอาเข้ามาตอนช่วงหมดมุก หรือหุ่นที่เข้าอยู่ในยุค UC ปลายๆซะอีก โดย Freedom ที่เข้ามานั้นมาเนื่องในโอกาสโปรโมทกันดั้ม Seed Freedom ที่เพิ่งฉายไปเมื่อไม่นานนี้ บวกกับผลของแบบสอบถามเกี่ยวกับผู้เล่น แต่ละฝั่งว่าต้องการให้หุ่นที่เข้ามาในเกมนี้เป็นไปในทางไหนสำหรับฝั่งผู้เล่นคอนโซลส่วนใหญ่นั้นต้องการจะให้หุ่นที่เข้ามาในเกมเน้นไปทางสารระบบ UC ต่อไป และฝั่งประเทศ PC ต้องการให้มีหุ่นนอกเหนือจากในจักรวาล UC เข้ามาในเกมบ้าง เพราะฉะนั้นหนึ่งในปัจจัยที่หุ่นนอกจักรวาลเข้ามาในเกมได้ ส่วนหนึ่งก็มาจากเสียงผู้เล่นกันเองด้วย ไม่ใช่แค่ทีมงานจากอุตริเท่านั้น ส่วนเหตุผลอื่นๆ ที่ผมลองเดาเล่นๆ ถ้าไม่นับเรื่องยอดคนเล่นที่เข้าขั้นน่าเป็นห่วง ในช่วงที่ผ่านมา ก็น่าจะมาจากแบบสอบถามอย่างว่าที่มีคนโหยหายอดชายใน Freedom กันเยอะพอสมควร ซึ่งมันก็มาประจวบเหมาะกับช่วงที่หนังกำลังจะฉายพอดีก็ตามนั่นแหละ แล้วก็อย่าลืมว่าหุ่นยอดชายนั้นจะเป็น exclusive เฉพาะ PC เป็นเอกเทศจากฝั่งคอนโซลไปเลย หรืออาจจะมีเพิ่มเข้ามาในที่หลังในภายหลังก็ไม่อาจทราบได้ หรือว่านี่อาจจะเป็นลางในๆว่าอีกไม่นานเกมนี้อาจจะกลายเป็น Battle Operation Next 2 แต่อยู่ในรูปแบบของเกมปัจจุบันอย่าง Battle Operation 2 ธรรมดาแม่พูดแล้วก็อยากให้ทำภาคใหม่ แต่ดูทรงแล้วทีมงานน่าจะเอนมาทำ Battle Operation 2 กันหมดหน้าตักแล้วมั้ง แล้วในอนาคตจะมีหุ่นนอกจักรวาลตัวไหนเข้ามาในเกมอีกเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทีมงานจะบ้าจี้เอาอะไรมาล่อซื้อคนฝั่งประเทศ PC อีก และนี่ก็คือหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ผมแต่งตั้งขึ้นมาเองว่าเกมนอกรีต เวลาที่เกมกันดั้มนั้นจะมีธีมหลักชัดเจนว่าจะยึดตามยุคหรือจักรวาลอะไรก็แล้วแต่ จนถึงวินาทีที่วิกฤตหรือเพื่อแผนการตลาดแล้ว ก็จะมีการแตกลายด้วยหุ่นที่อยู่นอกเหนือจักรวาลตามที่ว่าเอาไว้ ในครั้งนี้เราจะมาลองไล่กันดูว่าที่ผ่านมาเคยมีเกมอะไรบ้างที่มีปรากฏการณ์นอกรีตแบบนี้เกิดขึ้น แต่บอกก่อนว่าจุดประสงค์ของคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาจะเหน็บแนมเกมหรืออะไรเป็นพิเศษนะครับ แค่เนื่องในโอกาสที่ Freedom ได้มาโผล่ในเกมจักรวาล UC ทั้งที ในเมื่อเกมที่ผมเคยเล่นมาต่อไปนี้ มันก็เคยมีอะไรแบบนี้อยู่ แต่ละเกมก็จะมีเหตุผลในการเอาหุ่นแปลกๆเข้ามาแตกต่างกันออกไป แล้วมันจะมีอะไรบ้างนั้น ก็มาลองดูดีกว่า หนึ่งในเกมที่หลายๆคนเคยเชื่อว่าเป็นเกมที่มีการยึด line-up ตามคอนเซปต์อย่างชัดเจนว่าอยู่ในสมรภูมิท่ามกลางจำนวน 100 คนหรือ 50 v 50 ด้วยการขับหุ่นที่มีในยุค UC นับตั้งแต่เหตุการณ์ One Year War แต่หารู้ไหมว่ากว่าจะไปถึงจุดๆนั้นได้ ในปีที่ 6 ที่ตัวเกมได้เปิดให้บริการ หุ่นที่มีในเกมไม่ได้อยู่แค่ในจักรวาล UC อีกต่อไปก็เพราะว่า จากฝั่งสหพันธ์กลายเป็นฝ่ายภาคี จากฝั่งซีออนก็กลายเป็นฝั่งต่อต้าน ได้มีการนำหุ่นนอกจักรวาลเข้ามาในเกมนับไม่ถ้วน ตั้งแต่สไตล์กันดั้มจากกันดั้มซีดกันดั้มเอ็กเซียจากกันดั้มดับเบิลโอและภาคอื่นๆที่ตามมาในภายหลัง หากนับเฉพาะตัวเอก เช่นกันดั้มบอทอสจากไอรอนบัตออฟแฟนกันดั้มเอท1จากกันดั้มเอทวิงกันดั้มจากกันดั้มวิงเทิร์นเอกันดั้มจากเทิร์นเอกันดั้ม ในที่นี้ไม่ได้มีเหตุผลบอกชัดเจนว่าเพราะอะไรมันถึงกลายเป็นเกมนอกรีตได้แต่ถ้าให้สันนิษฐานเกมน่าจะอยู่ในช่วงที่ line-up หุ่นเริ่มเข้ามาในช่วงปลายจักรวาล UC แล้ว อีกทั้งยอดคนก็เริ่มจะน้อยลง ซึ่งจริงๆมันก็มาจากที่เขาบล็อกโซนด้วยแหละ ดังนั้นการจะเอาหุ่นนอกจักรวาลมาเปลี่ยนสีสันในเกมบ้างก็น่าจะช่วยต่อชีวิตให้เกมไปได้อีกสักพักหนึ่ง แต่อย่างน้อยก็ต่อไปได้ถึง 3 ปี ก่อนที่เกมจะปิดให้บริการลงในปี 2022 แล้วก็ไปทำเกมปฏิวัติวงการอีสปอร์ตให้ฝรั่งเล่น ขออภัย เป็นเกมแรกที่ยกตัวอย่างมากรณีก็จะคล้ายๆกับ Gundam Battle Operation 2 ที่ตอนแรกจะยึดเอาธีมในหุ่นจักรวาล UC มาเป็นหลัก แบบชนิดที่ว่าแฟนเกมเดนตายเชื่อสุดหัวใจ แล้วก็มาแตกลายด้วยหุ่นนอกจักรวาลตามมาทีหลัง แต่ต่างกันตรงที่ Battle Operation 2 มีการถามด้วยแบบสอบถามล่วงหน้าก่อนจะให้คนเตรียมตัวเตรียมใจกัน แต่ MSGO มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยทำเอาตัวอย่างที่เคยบอกว่าจะมีแต่ยุค UC ต้องมัวหมองมาเลยทีเดียว อย่างต่อมาก็ยังคงเป็นเกมที่มีธีมเป็นหุ่นในยุค UC เหมือนกัน ซึ่งมันในรูปแบบของเกมมือถือ แต่ใครจะไปรู้ว่าเกมที่มีองค์ประกอบในการสอดแทรกเนื้อหาในเรื่องแต่ละยุค หรือขยายเหตุการณ์สำคัญที่อาจจะยังไม่เคยรู้ในอีเวนต์ของเกม ก็ยังมีปรากฏการณ์นอกรีตเกิดขึ้นให้เห็น โดยฝีมือของยายธนุกิจากดาวพุธและหุ่นของเธอถึง 2 ตัวอย่าง Gundam Aerial และ Gundam Aerial Rebuild ในส่วนนี้เราน่าจะเคยพูดถึงกันในคลิปอิทธิพลของกันดั้มแม่มดเมื่อนานมาแล้ว รอบนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนิดหน่อย ตอนแรกกันดั้มแอเรียลได้มาปรากฏตัวในเกม UC Engage เนื่องในโอกาสโปรโมทในส่วนของซีรีส์ใหม่ล่าสุดในช่วงนั้นอย่างกันดั้มแม่มดจากดาวพุธซีซั่น2 ซึ่งจะมาในรูปแบบ login รายวัน รับหุ่นกันไปฟรีๆกับกันดั้มแอเรียลระดับ SR พร้อมทั้งคนขับซูเลต้าเมอร์คิวรีหาก login ครบทุกวันในช่วงเวลานั้น ก็พอเข้าใจแหละ แค่แวะมาโปรโมทนิดหน่อยๆจะให้เสียตังค์ก็อะไรอยู่ซะเมื่อไหร่ ไม่กี่สัปดาห์ถัดไป เกมก็ประกาศตู้หุ่น limited ใหม่ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับยุค UC เลยกับ Gundam Aerial Review ร่างพัฒนาของน้องเอริเอ้ยแอเรียลพร้อมกับยายโทกิคนดีคนเดิมในระดับ UR ก็เป็นทั้ง limited แถมยังต้องเสียเพชรเปิดอีกด้วย สุดยอดแผนการตลาดนอกรีตจริงๆ เท่ากับว่าตอนนี้เกมก็มีหุ่นนอกจักรวาล 2 ตัวแถมยังมาจากภาคเดียวกันอีกด้วย อย่าลืมนะครับ นี่เพื่อการโปรโมทภาคแม่มด แม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่ทะลึ่งเอาคาลิบานเข้ามาด้วยก็เหอะ แต่ก็ดีละ เดี๋ยวจะกลายเป็นเกม Witch from Mercury Engage แทน นับว่าเป็นเรื่องปกติที่ซีรีส์ G-Gen จะมีหุ่นจากจักรวาลต่างๆ อยู่ในเกมเพื่อให้เราได้สร้างทีมในฝัน แต่ในช่วงปี 2016 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เราก็จะทราบกันดีว่าได้มีการออก G-Gen ภาคที่เป็นการแบ่งจักรวาลออกมาให้เล่นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นทั้ง G-Gen Genesis ที่จะรวมหุ่นทั้งหมดในจักรวาล UC ซึ่งเป็นเกมที่ 2 ในซีรีส์ G-Gen ที่มีการวางคอนเซปต์นี้ถัดจากภาค Spirit และ G-Gen Cross Ray เป็นภาคแรกในซีรีส์ที่รวมจักรวาลคู่ขนานของกันดั้มทั้งหมด 4 ภาคด้วยกันได้แก่ Wing Seed Double O Iron Blood ถึงแม้ว่า 2 ภาคที่พูดมาจะมีการแบ่งคอนเซปต์เอาไว้ชัดเจน แต่ก็คงจะมีบ้างที่เอาหุ่นนอกเหนือจากนั้นออกมาให้ตกใจกัน ในที่นี้ผมน่าจะพูดถึงบอสลับของแต่ละภาคได้ เพราะตัวเกมก็ถือว่าออกมานานพอสมควรแล้ว ตัวอย่างเช่น การปรากฏตัวในฐานะบอสครั้งที่ 2 ถัดจากภาค Spirit อย่าง Turn A ประวัติศาสตร์มืด และแจมมาด้วยผลงานล่าสุดของตาโทมิโนะที่กำลังใหม่ในช่วงนั้นอย่าง Perfect G-Cell จากภาค G Reconquista ยิ่งในภายหลัง Perfect G-Cell ก็จะถูกย้ายไปเป็น DLC ในภาค Cross Ray ต่อด้วย เรียกได้ว่าใช้งานจนคุ้มเลย ต่อมาก็จะเป็นกันพลาที่หลายๆ คนหากเล่นเกมบ่อยๆ ก็น่าจะเห็นกันผ่านๆตาบ้าง กับกันพลาประจำตัวของเมจิรุ่นที่ 3 ในมังงะ Amazing Try อย่าง Hot Scramble Gundam ก็หากเอาตามข้อมูลในเนื้อเรื่องมันคือ Scramble ที่ได้ติด fin funnel ของ Hi New แต่ถ้าดูจากดีไซน์ของมันแล้ว หน้าตาของมันก็น่าจะมาจากเซต้ามาก่อน แต่สาเหตุหลักที่มันมาลงในเกมนี้หลักๆ คือมันมาเพื่อฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบเกมกันดั้ม 30 ปี โดยเกมแรกๆในบรรดาเกมกันดั้มที่ออกวางจำหน่ายนั่นก็คือ Mobile Suit Zeta Gundam Hot Scramble ที่เป็นเกมแนว Rail Shooter และ Side Scroll Shooting ซึ่งชื่อของเกมนี้แหละที่เป็นที่มาของกันพาตัวนี้ของเมจินนั่นเอง โดยนอกจาก G-Gen Genesis แล้ว ยังมีอีกหลายเกมที่ได้ลงด้วยในช่วงนั้น อาทิเช่น Maxibus Online Gundam War และ Gundam Versus แหมในที่สุดก็ได้เล่าที่มาของตัวนี้จริงจังสักที หลังจากที่หาโอกาสมานาน 3 ตัวที่ว่ามาถึงจะนับว่าเป็นหุ่นในจักรวาลคู่ขนานหรือกันพา แต่อย่างน้อยมันก็ยังมีการ relate ถึง UC จึงไม่แปลกที่จะเป็นบอสในเกมนี้ ในทางด้านของฝั่งคอสเลถ้าไม่นับ DLC ที่เข้ามาในทีหลัง ก็จะมีเฉพาะบอสลับในเกมที่นำมาเซอร์ไพรส์หลายๆคนได้ไม่น้อย กับกันพาทั้ง 4 ที่เป็นตัวแทนของหุ่นแต่ละภาค ตั้งแต่ Wing Fenice Rinascita ที่มี base มาจาก Wing ในภาค Wing Star Build Strike ที่มี base มาจาก Strike ในภาค Seed Double O Sky ที่มี base มาจาก Double O ในภาค Double O และ Galbaldy Rebake ที่ base มาจาก Galbaldy ในภาคเซต้าอ้าว มันมาจาก UC ดิ แต่เขาใช้คอนเซปต์จาก Gusion Rebake ในภาค Iron Blood นะอ๋อแล้วไป ก็เหมือนเดิมทั้ง 4 ตัวไปกันพาที่มาจากแต่ละภาคตามในเกมอย่างชัดเจน นอกนั้นก็มี Side Quest ที่มันจะถูกวางพล็อตเนื้อเรื่องใน UC แต่ก็นับเป็น original ประจำซีรีส์ภาค G-Gen Mono R อยู่ดี แถมยังได้โผล่มาตั้ง 2 เกมเลย ซึ่งที่ว่ามาทั้งหมดถ้าจะให้มันเป็นประเด็นหุ่นนอกรีตด้วยเหตุผลแค่นี้ก็คงจะใจแคบไปหน่อย แล้วถ้าเป็นตัวนี้ทุกคนจะคิดอย่างไรกับ หุ่นที่ fanboy Iron Blood จะต้องคุ้นเคยกันอย่างดีบอบทอสลูปัส อ้าวก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอครับ อยู่ใน Iron Blood ก็ต้องมาในคอสเลได้ อันนั้นปกติครับ แต่ที่มันไม่ปกติคือมันได้มาโผล่ใน Genesis ด้วย เช่นเดียวกับภาคแม่มดในช่วงที่ Iron Blood กำลังฉายอยู่ด้วยกระแสที่มาแรงมากๆ การหยิบบาบาทอสมาใส่ในสักเกมเพื่อเป็นการโปรโมทก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ที่มันแปลกก็คือมันได้มาโผล่ใน G-Gen ภาครวมจักรวาล UC เนี่ยสิ ซึ่งมันมาในรูปแบบของ DLC ฟรีสามารถโหลดมาเล่นได้เลยตามโซนของแผ่นที่เล่น นับว่าในตอนนั้นตัวบาบาทอสลูปัสถึงแม้ว่า moveset จะยังไม่ 100%ตามในอนิเมะเพราะยังฉายไม่ถึง แต่ถ้าหากใครที่เคยเล่นภาคหลังจากนี้ คุณก็จะรู้ว่ามันเป็นท่า moveset แบบเดียวกับที่โผล่ในภาคคอสเลเลย ซึ่งท่าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจากที่เคยโผล่ใน Genesis ยกเว้นท่าบางท่าที่ยังไม่ได้เปิดเผยตามในเนื้อเรื่องภายหลังเข้าไป หรือก็คือบอกเป็นลางในๆว่าตัวเกมพร้อมที่จะนำหุ่นนอกจักรวาลนอกเหนือจากใน Genesis มาทำเป็นเกมภาคใหม่อยู่แล้วมากกว่าว่าอาจจะเป็นภาคที่รวมกันดั้มทุกๆภาคเหมือน G-Gen ที่ผ่านๆมา แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็น G-Gen Cross Ray ที่รวมกันดั้มทั้ง 4 ภาคตามที่เห็นกัน ตามที่ผมกล่าวมาทั้งหมด อาจจะเป็นบางส่วนที่ผมได้พบมาจากการเล่นแต่ละเกมที่ว่ามา ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าแม้มันจะนอกรีตขนาดไหน แต่มันก็เป็นความแปลกใหม่ที่แต่ละเกมอยากจะนำเข้ามาเปลี่ยนบรรยากาศเดิมๆที่มีในเกมอยู่แล้ว ให้คนเล่นได้สัมผัสกัน ถึงแม้ว่าลึกๆมันจะทำเพื่อการตลาดในการดึงดูดให้คนเข้ามาสนใจและกระตุ้นยอดคนเล่นของแต่ละเกมอยู่แล้ว ต่อให้ผมจะบอกเกมนั้นเกมนู้นเป็นเกมนอกรีตสุดท้าย ผมก็กลืนน้ำลายเล่นแทบจะทุกเกมที่ว่ามา เพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอยู่แล้ว ผมแค่มองว่ามันเป็นมุกที่อยากจะให้เกมมันออกจากกรอบเดิมที่เป็นอยู่เท่านั้นเอง นี่ก็เป็นปรากฏการณ์นอกรีตคร่าวๆที่ผมได้พบเจอมาในแต่ละเกม แต่ละท่านที่กำลังรับชมเคยผ่านมือหรือเจอกับอะไรที่เป็นประสบการณ์นอกรีตนอกเหนือจากที่ผมว่ามานั้น ก็สามารถพิมพ์ก็ได้ใต้คอมเมนต์เช่นเคย คลิปนี้ก็ประเดิมประเด็นมันๆหลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับแนวพูดคุยกัน ก่อนที่จะไปเจอกับคอนเทนต์เสี่ยงตายอีกครั้งในเร็วๆนี้ กับเกม Extreme Versus ที่สนุกที่สุดใน PS Vita ซึ่งตอนนี้บอกได้แค่ว่าผมได้ทำการเคลียร์เกมจบเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ถ้าอยากรู้ที่มาอะไรยังไงเกี่ยวกับเกมเกมนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ดีๆ รับรองว่ามันแน่นอน ถ้าใครที่ชอบแนวข้อมูลน่าสนใจแบบนี้ ก็สามารถให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันมาเยอะๆ ถ้าพวกคุณชอบกันเยอะก็อาจจะมีคลิปแนวนี้โผล่มาบ่อยขึ้นสลับกับเกมที่ทำอยู่ณปัจจุบันนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกก็ได้หยิบมันนำมาเป็นประเด็นในการพูดคุยในครั้งต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ